สำหรับท่านใดที่เดินทางมาถึงวัดป่าไผ่นะเจ้า มุมแรกที่ทุกท่านจะได้เห็นก็คือมุมบุญนะเจ้า วันนี้ถ้าท่านอยากได้บุญนะเจ้านักๆนะเจ้าต้องมาเอาบุญที่วัดป่าไผ่นะเจ้า ซึ่งมุมแรกนะเจ้าก็จะเป็นมุมพระประจำวันเกิดนะเจ้า ใครเกิดวันอะหยังนะเจ้าก็มาใส่บาตรพระประจำวันเกิดได้นะเจ้า แล้วเราก็จะมีมุมใส่บาตรร้อยแปดคือกับทุกท่านนะเจ้าได้ใส่บาตรพร้อมกันนะเจ้า อันนี้คือมุมนะเจ้า สำหรับมุมบุมุมบุญที่สองนะเจ้า ท่านใดนะเจ้าอยากเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะเจ้าบริวารกฐินสามัคคีนะเจ้าก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ชุดละห้าร้อยบาทนะเจ้าสำหรับมุมต่อไปนะเจ้าเป็นมุมบูชาแผ่นทองเก้าแผ่นเพื่อปิดทองลูกนิมิตเก้าลูกนะเจ้า แล้วก็จะมีสมุดดินสอนะเจ้าไว้ให้ทุกท่านปูจานะเจ้า ซึ่งมุมนี้นะเจ้าทุกท่านก็ร่วมทำบุญได้นะเจ้าที่สี่สิบบาทนะเจ้าท่านก็ ไปร่วมปิดทองลูกเอกของเราทั้งเก้าลูกได้เลยนะเจ้าสำหรับมุมต่อไปนะเจ้าเปิ้นฮ้องว่ามุมบูชามีดตัดหวายลูกนิมิตนะเจ้าสำหรับท่านใดที่ยัง ยังอยากจะเป็นเจ้าภาพนะเจ้าตัดหวายลูกนิมิตก็เจิญได้นะเจ้า มันจะมีชุดละ ห้าพัน บาท ชุดละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ชุดละห้าร้อยบาทนะเจ้า แล้วแห่งมุมหนึ่งนะเจ้าก็จะเป็นมุมร่วมทำบุญกฐินลอยฟ้า สิบสอง ราศีนักษัตรนะเจ้าชุดละหนึ่งร้อยบาท ท่านทำบุญมุมนี้ท่านก็เอาไปแขวนได้นะเจ้าที่ข้างอุโบสถวัดป่าไผ่นะเจ้า วันนี้นะเจ้าท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญกับวัดป่าไผ่เฮานะเจ้าเชิญทุกท่านเริ่มมาร่วมบุญกับเฮาได้นะเจ้าตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางวัดป่าไผ่บ้านเฮานะเจ้า ก็จะได้ทำการตัดหวายลูกนิมิตนะเจ้า ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะเจ้า เชิญทุกท่านนะเจ้าที่อยากจะร่วมกินร่วมตานกับวัดป่าไผ่เฮานะเจ้าเชิญได้เลยนะเจ้าเนอะท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพด้านโรงทานนะเจ้า ก็ติดต่อด้านป่าไผ่ได้นะเจ้า ทางเฮาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะเจ้าให้ทุกท่านนะเจ้า เตรียมรอเตรียมต้อนรับทุกท่านอย่างดีนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านนักๆนะเจ้าที่ร่วมกินร่วมตานกับวัดป่าไผ่นะเจ้า บุญกุศลใดที่ทุกท่านได้ร่วมกินร่วมตานกับวัดเฮานะเจ้า ก็ขอส่งผลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะเจ้า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะเจ้า ก็ขอให้ร่ำรวยไปด้วยทรัพย์สินเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปตัวนะเจ้าเนอะ